พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้พวกเรา ได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำเป็นต้น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียง ไปกับท่าน ได้ทำงานหน้าที่อาชีพนี้ อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา ทำให้ ถูกพัฒนาปรับปรุง ความเป็นอย่างอยู่ ที่สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับซึ่งกันและกัน เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ท่ามกลางธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ในตัว อยู่อย่างมักน้อยสันโดษ รวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำให้แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา สร้างความมั่นคงยั่งยืนมีตัวตนเที่ยงแท้สุขสงบร่มเย็น ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีครูบาอาจารย์ของเรา เป็นต้นแบบทุกภพทุกชาติ โอกาสในการเกิดในจักรวาลมนุษย์ ได้ รุกเข้าหา แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เป็นโอกาสให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานรุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลม ของธรรมทุกธรรม ของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เป็น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำอยู่ตลอด ได้ธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ประกอบเป็นส่วนของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง เป็นผลรวมให้เกิดการขยายขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าหาพื้นที่ ของนิพพานธรรมทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกธรรมทุกนิพพานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยุติ การเบียดเบียน ระหว่างธรรมทั้งหมด ให้เป็นยุติธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่อย่างสงบสันติ เป็นสันติภาพบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทุกธรรม ร่วมกันทำให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ เป็นหัวหน้าเป็นต้น เป็นผู้นำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ พึ่งพาอาศัยตัวเองซึ่งกันและกัน ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อยู่อย่างปกติสุข สงบร่มเย็นได้ เป็นปกติมาตลอด กิเลสโลภโกรธหลง ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ รวบรวมรักษากิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ไม่ได้พัฒนา ตัวเองให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ถูกกิเลส หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน เป็นสภาพที่ทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ที่กิเลส หลอกลวงบังคับ ว่า เป็นสภาพปกติ เป็นความเจริญรุ่งเรือง เป็นการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ให้ดำรงอยู่ อย่างปลอดภัย เป็นการหลอกลวงบังคับของกิเลส เพื่อยึดธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดธาตุ จาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ อยู่ในสภาพผิดปกติ ไม่มีทานศีลสมาธิ ไม่มีศีลห้า อยู่กันอย่าง ผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน เป็นสภาพที่กิเลสให้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวงให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมคอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เพื่อไม่ให้ร่างกายเป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ซึ่งเป็นสภาพที่ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ถูกบังคับหลอกลวงจากกิเลส ให้ยอมเป็นสภาพทาส รับใช้ให้กิเลส อยู่ในร่างกาย กำกับควบคุม บังคับ หลอกลวง ทำให้ไม่มั่นคง ไม่เที่ยงแท้ ไม่สุข อยู่ในสภาพเสื่อมสลาย เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส ที่มีกิเลสรุกเข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ อยู่ในทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาสให้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนบัสกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเราได้โอกาส จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างปกติของทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ปรับปรุงพัฒนาให้เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกัน จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ อย่างอาถรรพ์ร่าเริงในธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยไม่ประมาท ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา ร่วมกันต่อจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ ต้นแบบของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ดำรงรักษา ตัวตนที่แท้จริง ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมสร้างความปกติ ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึง BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสของการ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างปกติของทานศีล สมาธิ ที่ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้พึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกัน เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา จากการดึงดูดบ่อเกิดของ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ของธาตุทุกธาตุ ให้เกิดเป็น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ต้นแบบจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ธาตุละเอียดหยาบใหม่ๆ จากธรรมทุกธรรม เพื่อเป็นโครงสร้างนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ดำรงอยู่ ไม่ถูกยึดธรรมยึดธาตุ จาก กิเลสที่ทำ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลสบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างทานศีล สมาธิ เป็นปกติของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ปฏิบัติ ต่อทุกนิพพาน ด้วยเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รักษาปกติ เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่ได้ต้นแบบ ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด จากศูนย์รวม ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลาง อู่มหาสมุทร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ซ้ำ จากการ พัฒนาปรับปรุง ของธรรมทั้งหมดทุกธรรมที่มีอยู่ตลอด BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้าง ปกติ ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะ มหาบุรุษ ที่เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นปกติของการเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สร้าง หล่อเลี้ยง รักษาดูแล ประคับประคอง ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รวบรวมธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ มีตัวตน มั่นคงยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย ที่เป็นแผนผัง สำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมดเป็นผลรวม ให้เกิดการขยายขนาดของทุกจักรวาล ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักษาความเป็นปกติ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ที่ทำให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ได้มีปกติ อยู่ในสภาวะของการรุก เข้าหาธรรมทุกธรรม รุกเข้าหาทุกนิพพาน เพื่อยุติ การเบียดเบียน ระหว่างธรรมทั้งหมดยุติ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิด เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นองค์ประกอบของ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้าง ให้เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สร้างชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชุมชนสังคม ยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยตัวเอง ทำให้ เกิดความมั่นคงยั่งยืน ให้กับนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความมั่นคงยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ คุ้นเคย ละเอียดผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การดำรงอยู่ ที่สร้างประโยชน์ ให้กับธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ เกิดเป็นประโยชน์ ให้กับ ทุกนิพพาน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้เป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน ได้ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เรา ร่วมกัน ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประสบความสุข ความเจริญ สำเร็จในการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ อย่างเป็นปกติมากยิ่งขึ้น ได้แผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ ได้เพิ่มมากขึ้นในเวลาที่รวดเร็ว ตามที่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เรา สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่าน ตลอดทุกภพทุกชาติ ตลอดเวลา ด้วยชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เรียบง่ายมักน้อยสันโดษ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นปกติอยู่ตลอด เพื่อการ เกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ อย่างปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด ด้วยการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เรารับรู้อย่างละเอียดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลาตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ที่แท้จริงร่วมกันต่อจาก